โหดเอ่ยโหดร้ายทำลายชาติ พังวินาศสันตโร โอทินทาน เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งกายบางวายปราณ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการ ตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติ เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผมได้เรียบเรียงขึ้นไว้และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในรูปแบบของการ เล่าไปคนเดียวนะครับไม่ใช่การแสดง กระผมขอบคุณครูชินกรไกรราชศิลปินแห่งชาติที่ได้ทำเพลงไว้ให้ผมซึ่งเป็นเพลงที่ผมนำมาใส่เป็นไตเติ้ลหัวรายการและขอบคุณคุณปอกรุงเก่าคลุยละมุนซึ่งได้ ทำให้ผมได้มีเพลงเป็นเพลง background ประกอบ ฟังเพลินๆไปพร้อมๆกับเสียงเล่าของผมนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ กุหลาบหนีก็หนีไปสิ <laughs> มามาให้พี่ทุ่งกอดซะดีๆ เดี๋ยวพี่จะคืนผ้าถุงให้มาสิไม่โกหกนะมาให้พี่ทำอะไรตรงน้ำตกนี่หน่อยนะ กุหลาบบอก จริงนะ ทุ่งก็คิดต่อไปว่า กุหลาบจ๋า เป็นวาสนาของไอ้ทุ่งเหลือเกิน ที่ได้รักคนอย่างกุหลาบ ไอ้ทุ่งจะรักกุหลาบคนเดียวนะจ๊ะ กุหลาบหันมาแล้วบอกว่า แล้วดูสิ ลงมาลอยคอในน้ำตกได้ไง ไม่อายเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา ผ้าผ่อนก็ไม่นุ่ง นี่พี่ทุ่ง เอาผ้าไปไว้ที่ไหนอะ เนี่ย บ้าเปล่า ทุ่งบอกว่า นี่แน่จับตัวได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่รักกุหลาบที่สุดเลยรู้ไหมเนี่ยอยู่ในน้ำตกเนี่ยโอ้น่ารักที่สุดเลยเนื้อแน่นปึ๊กเลยนะ กุหลาบก็รักพี่ทุ่ง เราจะไม่พรากจากกันนะพี่ทุ่งจ๋า จ้า เสร็จศึกแล้วหากเราไม่ตายกันไปซะก่อน เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะกุหลาบ พี่ทุ่งจ๋า กุหลาบมีความสุขเหลือเกินอ่ะ แล้วเนี่ยพี่ทุ่งหยุดทำไมจ๊ะ สงสัยอะไรในตัวกุหลาบเหรอ มีอะไรยังน่าสงสัยอีกเหรอ กุหลาบอยู่นิ่งๆสิ อย่าเคลื่อนไหว มีคนมาแอบดูเราสองคนอาบน้ำ กุหลาบเอาผ้าถุงนี่สวมไป พี่ทุ่งจะไปจัดการไอ้มารร้ายตัวนี้ก่อน นี่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมึงถึงได้มาอัดไอ้ทหารหลวงลงไปนอนเลื่อนกบปากกบจมูกอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ก็ตายห่าหรอก ทุ่งตอบว่า นี่ถ้าไอ้ถิ่นไม่มาห้ามกูนะกูฆ่ามึงหมกป่าแน่ เฮ้ยพอก่อนพอก่อนเรื่องอะไรกัน ฉันกับพี่ทุ่งมาอาบน้ำกันที่น้ำตกจ้ะ แล้วไอ้เชิงมันมันมา ถิ่นบอกว่ามึงมาแอบดูเขาทุยไอ้เชิง เสียแรงที่มึงเป็นทหารหลวงในวัง มึงอยากดูอะไรกันนะกันหนาก็อีแค่คนรักกันเขาแก้ผ้าอาบน้ำ ไอ้ควาย ไป กลับไปที่ตั้งแล้วแล้วอย่ามาทำแบบนี้อีกถ้ามึงทำอีกนะกูไม่ห้ามแล้ว กูจะให้ไอ้ทุ่งเนี่ยมันกระทืบมึงให้ติดดินเลย ทุ่งบอกว่า เอ็งรีบกลับไปที่ตั้ง พวกเราจะประชุมลับกันในตอนเย็นนี้ กุหลาบ สงสัยจึงถามว่า ประชุมลับ ถิ่นตอบว่า เอ็งห้ามปากพูดเรื่องนี้นะกุหลาบ กลับไปเถอะ แล้วบอกทุกคน ห้ามพูดเรื่องนี้ โดยเฉพาะ ไม่ให้พูดให้พระยาตากรู้ อีกทางหนึ่งพระยาตากและหลวงพี่ชัยกำลังสนทนากันอยู่ พระยาตากจึงเอ่ยขึ้นว่า คืนนี้ทุกคนคงจะได้พักอย่างสบาย เพราะพม่ามันคงไปดักเราแถวริมแม่น้ำ ข้าจะขอเข้าสมาธิสักหน่อย พวกเจ้า จงพักผ่อนให้เต็มที่ วันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า ในที่นั้น หลวงพี่ชัย ได้เอ่ยขึ้นว่า ขอเชิญท่านพระยาตาก ได้พักตามสบาย ผองภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น พวกข้าจะปกป้องไว้ให้เอง พระยาตากหันไปยิ้มให้ทุกคนแล้วกล่าวว่า เราเป็นเพื่อนตายกันแท้จริงทีเดียวหลวงพี่ชัย ขอให้พวกเรารอดไปได้เถอะ เราจะได้มีกำลังกลับมากอบกู้เอาเมืองของเรา คืนจากพวกมัน หลวงพี่ชัยได้เอ่ยขึ้นว่า อย่าห่วงกังวลเลยท่านพญาตาก เชิญท่านทำสมาธิเถิด ข้าขอออกไปอยู่กับพวกทหารของเราภายนอกซุ้มนี้ พญาตาก นิ่ง คิดในใจ หลวงพี่ชัย และไอ้พวกนี้ ช่างเป็นเพื่อนแท้ของข้าในยามนี้ ข้ามิมีวันลืมน้ำใจของพวกเอง จะกล่าวถึงพระเชียงเงิน หลวงพี่ชัย ทิน และเชิง หลวงพี่ชัยได้เอ่ยขึ้นว่า พระยาตาก ท่านกำลังเข้าสมาธิ พวกเราอย่าทำเสียงอึกกระทึกจะเป็นบาป ทินจึงเอ่ยถามขึ้นเบาๆว่า ท่าน พวกเรามาพร้อมกันแล้วไม่มีใครขาด พระเชียงเงินมองซ้ายมองขวาแล้วตอบว่า คุณหลวงพี่ชัยมีเรื่องที่จะบอกพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราตั้งใจฟัง ข้ากับคุณพระเชียงเงินและขุนนางทั้งหลาย ที่ติดตามมากับพระยาตากจากกรุงศรีอยุธยา ครั้งนี้นับได้เกินสิบคน รวมทั้งชาวบ้านที่ตามกันมาเกือบพันคนแล้ว ข้าขอถามพวกเราทุกคน คำถามข้าเป็นคำขาด หากใครไม่เห็นด้วยกับข้าให้ลุกเดินออกไป จาก ที่นั่งกันอยู่นี้ เอาคนที่เห็นด้วยกับข้านั่งอยู่ และอย่าส่งเสียงอื้ออึงเป็นอันขาด ที่ข้าพูดนี้ มิได้บังอาจข่มขืนใจพวกเจ้า หากแต่ว่า ข้ามาขอความเห็นจากพวกเจ้าทุกคนว่า พวกเรา พร้อมใจกันไหม ที่จะยกพญาตากขึ้นเป็นเจ้าเหนือหัวของพวกเรา ข้านึกในใจแล้วไม่ผิดเลย ว่าหลวงพี่ชัยจะมาไม้นี้ ใช่สิ ก็หลวงพี่ชัย มันก็คือนายทองดีฟันขาว มันสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันกับพญาตากมาจากเมืองอุตรดิตถ์โน่น <laughs> ชิชะ อยู่ๆมายกพระยาตากขึ้นเป็นเจ้าซื้อดื้อๆเดี๋ยว ข้าขอมองดูรอบๆตัวข้าสิว่า มีใครเห็นเหมือนข้า ถ้ามันเดินออกไป ข้าจะได้ออกไปด้วย เชิงมองไปรอบๆด้วยสมาธิ ด้วยใจที่คิดว่า อย่างน้อยจะต้องมีหลายคน ที่ไม่เห็นด้วยกับข้อนี้ แต่แล้ว เชิงก็ต้องผิดหวัง เมื่อ ไม่มีผู้ใดเดินออกไป เชิงนิ่งคิดในใจต่อไปว่า นี่ไม่มีใครเลยนี่หว่า ข้าขืนเดินออกไปมีหวัง พวกมันฟันคอข้าแน่ เอาวะ เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามมันไปก่อน ยังไม่สายเกินไปที่จะเอาความนี้ไปบอกเหนือหัวในกรุงศรีอยุธยาว่า ไอ้พญาตากเป็นขบฏ รวมทั้งไอ้พวกนี้ด้วย ในที่นั้น ถิ่น มองอยู่นิ่งๆในกริยาของไอ้เชิง พลางถิ่นนึกในใจว่า ไอ้เชิง แม้กูจะรู้จักมึงไม่นานเท่าไหร่ แต่สายตาของมึง มึงมันไม่ใช่พวกกู มึงคือศัตรูของข้า มึงคิดร้ายกับพญาตาก ไอ้ทหารหลวง มึงกับกูจะต้องได้เห็นดีกัน พระเชียงเงิน มองอยู่ด้วยอาการสงบ พลางจ้องหน้าไปที่ไอ้ถิ่น แล้วนึกในใจว่า ไอ้ถิ่น จ้องหน้าไอ้เชิง ไอ้สองคนนี่มันคงจะรู้อะไรกันในใจกระมัง ในที่นั้น หลวงพี่ชัยได้เอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบว่า เอาละ ในเมื่อไม่มีใครลุกออกจากที่นี่ก็แปลว่า ทุกคนยอมรับในความเป็นเจ้าของพญาตาก พระเชียงเงินจึงเอ่ยขึ้นว่า เมื่อเราทุกคนพร้อมใจกัน ยกท่านพญาตากขึ้นเป็นเจ้าแล้ว นับแต่อรุณรุ่งวันพรุ่งนี้เช้า พวกเราทุกคนจงปฏิบัติตนพูดจากับท่านพญาตาก เท่ากับเจ้าเหนือหัวของเรา ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า หลวงพี่ชัยพูดต่อไปว่า ต่อจากนี้ไป แยกกันไปพักในที่ของตนได้ อย่าส่งเสียงดัง พระยาตาก ท่านกำลังอยู่ในสมาธิ อีกซีกหนึ่งของถิ่น และพญาตาล กำลังสนทนากันอยู่ ถิ่นถามพญาตาลว่าท่านมีธุระอะไรกับข้าหรือท่านพญาตาล ถึงได้ชวนข้าออกมาคุยในยามนี้ พญาตาลตอบว่า ข้าเป็นห่วงบ้านจังเลยไอ้ถิ่น ครั้นข้าจะกลับไปก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจอะไรพระคุณท่าน พญาตาลตอบว่า ไม่แน่ใจว่า ข้าจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกับพญาตากอีกไหม ถิ่น ขมวดคิ้วเข้าหากันแล้วถามพญาตาลว่า ทำไมล่ะท่าน พญาตาลจึงตอบว่า พม่า มันเข้ามาเต็มกรุงศรีอยุธยา มันปล้นสะดม ข่มขืนลูกเขาเมียใครไม่เลือก ข้าเป็นห่วงอีน้ำฝนลูกสาวคนเดียวของข้า มันจะยังอยู่ดีหรือว่า ถิ่น นิ่งไป แล้วปลอบท่านพญาว่า ท่านพญาขอรับ ท่านมีอะไรที่จะให้ข้ารับใช้ท่านได้บ้าง เพราะท่านเป็นผู้มีพระคุณเหนือหัวของไอ้ถิ่น หากอันใดข้ารับใช้ท่านพญาตาลได้ ข้ายินดีทำทุกอย่าง แม้จะให้ข้าไปตาย ข้าก็จะทำ พญาตาลมองหน้าถิ่นแล้วนิ่ง เอ็งจงเลิกคิดถึงบุญคุณระหว่างข้ากับเอ็งได้แล้วไอ้ถิ่นเอ๋ย ถิ่นตอบว่า เพราะอันใดหรือท่านพญา ท่านพญาโกรธเกลียดข้าแล้วกระนั้นหรือ พญาตาลตอบว่า พรุ่งนี้เช้าเมื่อตะวันรุ่ง เจ้าจะต้องเข้าถวายตัวต่อเจ้าตาก และเจ้าจักต้องจงรักภักดีต่อเจ้าตาก ซึ่งเป็นองค์เหนือหัวองค์นี้ไปจนวันตาย ถิ่นตอบว่าสิ่งนั้นข้ารู้ แต่ข้าก็รักท่านไม่น้อยไปกว่าพระยาตาก พญาตาลยกมือขึ้นห้าม อย่าเอาข้าไปเปรียบเทียบกับเจ้าแผ่นดิน มันมิบังควร เราเป็นแค่คนที่คอยเอาใจใส่ดูแลท่าน และ ช่วยท่านดูแลแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาของเรานี้ให้ร่มเย็น ก็ถือว่าเราได้รับใช้ได้ทดแทนแผ่นดินนี้แล้วล่ะ ถิ่นตอบว่าขอรับ ท่านพญา พญาตาลเอ่ยต่อไปว่า เจ้าถิ่น ข้าขอถามอะไรเอ็งอีกหน่อยเถอะ ถิ่นนิ่งหันไปมองหน้าพญาตาล แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆว่า ท่านจะถามอะไร ถามข้าได้ทุกอย่างเลยท่าน ข้ามิมีอันใดจะปิดบังท่านแม้แต่น้อย พญาถิ่น เทคตรงพญาถิ่น พญาตาล เน้นถามว่า แน่นะไอ้ถิ่น ถิ่นตอบว่า ทำไมท่านถึงไม่เชื่อใจข้า ในเมื่อท่านชุบเลี้ยงข้าเยี่ยงลูก ท่านรักข้าเหมือนลูกคนหนึ่ง ท่านมีอันใดสงสัยในตัวข้าอีกหรือ พญาตาล มองหน้าถิ่น จับไหล่ ถิ่น แล้วถามว่า ถิ่น เอ็งรักนางฝนลูกสาวข้าหรือเปล่า ถิ่น นิ่งไปชั่วครู่ แล้วนึกในใจ ใช่สิ ฝนกับข้ารักกัน ฝนหวังเหลือเกินว่า จะได้ข้าไปอยู่เป็นเพื่อนยามที่ท่านพญาแก่เฒ่าแล้ว ข้าจะได้เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกับน้ำฝน แต่เวลานี้ ข้า ทำไมเองเงียบไปไอ้ทิน เองลืมอีนางฝนมันไปแล้วใช่ไหม ทินตกใจ ร้องขึ้นเบาๆโอ้โอ้โอ้ หาไม่ได้ท่านพญา น้องฝน อยู่ในใจของข้ามาตลอด นับแต่แรกพบกัน แต่ว่า เออ ข้าเข้าใจเพราะข้าเป็นผู้ชายเหมือนเอง เอาละ เองแค่ตอบว่านางฝนมันยังอยู่ในใจของเอง ข้าก็ดีใจแทนลูกสาวข้า เองไปนอนเถอะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ข้าขอนั่งดูดวงเดือนดวงดาวบนท้องฟ้าในยามดึก ที่ต้องมาอยู่กลางป่านี้อีกสักพักหนึ่ง ข้าถึงจะไปนอน ทินตอบว่า งั้นขอให้ข้านั่งอยู่ห่างๆท่านพญาตรงโน้นก็แล้วกันนะขอรับ ในช่วงหนึ่ง ที่พญาตาก ได้เข้าสมาธิ ผมเขียนตรงนี้ขึ้น จากหลายข้อมูลด้วยกัน ที่มีเรื่องนี้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ จะเป็นการกล่าวอ้าง หรือจะเป็นการ เขียนจากความจริง ก็สุดแล้วแต่ผมขอนำมาถ่ายทอดต่อ ในเรื่องเล่า ตามรอยพญาตากกู้ชาติ เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ในภวังค์ ที่มีผู้เขียนหลายท่าน หลายบันทึก และอาจเรียกได้ว่าหลายตำราก็ได้ กล่าวว่า พระยาตากเข้าสมาธิอยู่ ขณะนั้นมีเทวดา เสด็จมาปรากฏ และเทวดานั้น ได้สนทนากับพระยาตาก พระยาตาก เห็นเทวดาในสมาธิ เป็นเรื่องที่อ่านพบ แต่เป็นเรื่องที่ท่านได้กอบกู้เอกราชแล้ว ท่านเข้าสมาธิ โดยไม่มีครูสอน เขาจึงว่าท่านบ้า หรือบางตำราว่าท่านเพี้ยน เพราะท่านเห็นในสมาธิ ผู้เขียนคิดเองว่า ควรเอามาใส่ในเหตุการณ์นี้ เพื่อบอกถึงการที่ท่านได้ขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดิน โดยเพิ่มความเชื่อเข้ามา คนโบราณ ทำอะไรก็ตาม มักจะอัญเชิญเทวดามาด้วยเสมอ ที่เรียกว่าบทสวดชุมนุมเทวดา หรือบทสักเค ผมจึงขอเชิญเทวดา มาอยู่ในละครด้วย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ฟัง แก่การทำงาน ณ ที่นั้น พระเจ้าตาก กำลังเข้าสมาธิอยู่นั้น ได้ปรากฏเทวดา ได้ลงมาที่สมาธิของท่าน เทวดา ได้เอ่ยพระโอษฐ์ขึ้นว่า เจ้าตากสิน ท่านได้เข้าถึงฌานขั้นหนึ่งแล้ว พญาตาก จึงตอบเทวดาว่า ขอนมัสการท่านผู้วิเศษ ท่านมาจากที่ใดหรือ แล้วท่านเข้ามาในสถานที่นี้ได้อย่างไร โดยไม่มีทหารของเราขัดขวางท่าน เทวดา ได้ตอบ พญาตากในสมาธิว่า เราสถิตอยู่ตามต้นพฤกษาและป่าชัด ท่านต่างหากที่เดินทางเข้ามาในที่ ที่เราสถิตอยู่ เทค พญาตากตอบว่า อ๋อ ท่านเทวดาที่รักษาป่าชัดแห่งนี้นี่เอง ท่านมาเมื่อใด เทวดาได้ตอบว่า เรามาเมื่อท่านสวดคาถาเชิญเรา ฟังกำลังเพลินๆก็เวลาหมดลงครับติดตามรับฟังได้ใน อี พี ต่อไป ซึ่งจะอยู่ใน YouTube Facebook และสื่อสารอื่นๆขอบคุณผู้ให้สัญญาณถ่ายทอดคือ YouTube Facebook และก็สัญญาณอื่นๆขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ติดตามรับฟังกันได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สรนันทน์ รอเอกวัฒน์ผู้เล่าเรื่องตามรอยพญาตากไปกู้ชาติหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ